กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมครูออนกาดกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ผมดูจาก รายงานฉบับนี้แล้วนะครับก็ ต้องบอกว่าชื่นชม ในการจัดทำรายงานแล้วก็อ่านแล้วเข้าใจง่าย เห็น การทำงานแล้วก็ ชื่นใจครับท่านไกรยศและก็คณะ แต่มีข้อหรือประเด็นที่อยากจะ เรียน ถึงสิ่งที่ เป็นข้อเสนอแนะ นะครับ ผมเห็นงบประมาณดำเนินการ ของกองทุนนี้แล้วเนี่ย ปี 65 ได้งบประมาณจากรัฐมา 5,000 กว่าล้าน รวมเสร็จทุกอย่างแล้วท่านอยู่มีอยู่ประมาณ 5,900 กว่าล้าน แล้วก็มีผลการดำเนินงาน 9 โครงการแล้วก็โครงการอื่นๆอีก 1 โครงการ แต่ละโครงการล้วนเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะฮะ ต่อ การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส หรือสร้างโอกาสให้กับผู้คนในสังคมในประเทศ จริงแล้วน่าจะจัดงบรัฐน่าจะจัดงบประมาณให้ไม่น้อยกว่า 10,000 ล้านบาทนะ ผมว่าแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปี แต่เอาละครับ ผมอยากจะเสนอแนะสิ่งที่ ท่านทำมาในรายงานแล้วก็ได้พบในบางประเด็น เช่น ผมอยากให้กสศเนี่ย ได้มีข้อมูลที่ เป็น Big Data นะฮะของคนทุกกลุ่มในผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย และสร้างโอกาส ให้คนทุกช่วงวัย ตั้งแต่ ก่อนวัยเรียนวัยเรียนวัยทำงานผู้สูงอายุ ให้ตรงกับไอ้ที่การจัดการศึกษาจะเป็นการจัดศึกษา ตลอดชีวิต แต่ถ้าผมได้ดูจากท่านประสาท ได้พูดถึง เกี่ยวกับเรื่องฐานข้อมูลนะพลเอกประสาทสุขเกษตรที่ได้ กล่าวรายงานไปนั้นนะ ก็เห็นของท่านก็มี ข้อมูลในหลายเรื่องหลายประเด็นก็ครอบคลุมอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ ข้อมูลที่ท่านประสาทพูดถึงเนี่ยก็คือข้อมูลในระดับตำบลเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ แต่ท่านจะต้องทำความร่วมมือกับหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆอย่างเช่น กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพม.เนี่ยนะครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขหรือกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ให้มันเป็นข้อมูลที่เรียกว่า Big Data ของคนทุกช่วงวัย ตรงนี้ท่านไปสืบค้นหา ตามซอกหลืบบนภูเขา ในเกาะ หรือ ในสลัม ไอ้ตรงนี้ฮะมันจะได้ข้อมูลเพื่อการช่วยเหลือเพื่อการสร้างโอกาส ทีนี้ในส่วนที่ บางอย่างที่มันต้องเป็นข้อมูล ที่เป็น ฉับไว ตรงนี้ไม่ทราบว่าท่านมีหน่วยหรือกลไกใดที่สามารถจะตรวจพบหรือค้นหาได้หรือไม่ เช่นผมทราบจากข่าวทางสื่อมวลชนรู้สึกที่จังหวัดพิษณุโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตาเป็นคนพิการ แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เกิดเสียชีวิต เด็กคนนี้เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4จากที่เคยมีรายได้ พอแม่เสียชีวิต ตาบอกว่าจะไปลาออก จากโรงเรียน คือไม่มีเงินส่งให้ลูกให้หลานเนี่ยได้เรียนต่อ ลูกเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4เนี่ยไปลาออกครูก็คงบอกว่าลาออกไม่ได้แหละนะ อย่างนี้ ข้อมูลที่เคยเป็นคนที่พอจะมี อะไรที่ส่งลูกส่งหลานเรียนต่อได้แต่พอมันเกิดช็อตขึ้นมาโดยกระทันหันอย่างเงี้ย เรามาสามารถจะ สืบค้นข้อมูลหรือกลไกใดที่จะช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ เพื่อไม่ให้หลุดออกนอกระบบของการศึกษาอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ในประเด็นที่2ครับ อยากให้พิจารณาไปยังโครงการกองทุนนวัตกรรมสายอาชีพ ที่ ของท่านนะครับ ได้ เสนอเอาไว้ เป็นทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงด้วยงบประมาณ600กว่าล้านบาทเศษ ตรงนี้ผมอยาก ให้เพิ่มมานะฮะ เพราะปัจจุบันนี้ปัญหาของการจัดการศึกษาของประเทศไทยเราคือ การเรียนแล้วจบแล้วไม่มีงานทำ ถ้าเพิ่มงบประมาณตรงนี้เข้าไป แล้วก็จัดให้ผู้ด้อยโอกาสได้รับการศึกษา เสร็จแล้วให้เขามุ่งสู่ไปมีการมีงานทำ ตามรายงานของท่านที่เขียนไว้ในหน้าที่3ผลการดำเนินการข้อที่5ท่านบอกว่าเกิดความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและหน่วยงานภาคเอกชนในการส่งเสริมให้นักศึกษา ทุนมีงานทำภายใต้โครงการความร่วมมือ ผลิตบุคลากรที่ให้แก่หน่วยงานภาคเอกชนโดยเฉพาะสาขาที่ความต้องการจ้างงานสูง ตรงนี้แหละครับ สำคัญครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นปัญหาของการจัดการศึกษาของประเทศไทยเรา ถ้าท่านเพิ่มงบประมาณตรงนี้เข้าไป เขาเป็นผู้ด้อยโอกาสอยู่แล้วพอเรียนจบแล้วเขาไปมีงานทำ ผมว่าตรงนี้สุดยอดเลยครับ อยากให้ทางกองทุนสสสเนี่ยได้ดำเนินการตรงนี้และเพิ่มงบประมาณตรงนี้ลงไป และ เรื่องที่3ครับ ผมเปิดไปดู หน้าที่ 11 ข้อ 4 ความเห็นของผู้สอบบัญชีครับ ได้ผู้สอบบัญชี เขียนไว้ครับผมขออนุญาตอ่านครับท่านประธานครับ ได้รับรายงานข้อเท็จจริงว่าผู้ได้รับมอบหมายจากภาคีร่วมดำเนินงานซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการมีการใช้จ่ายเงินไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และกฎระเบียบของโครงการซึ่งกสศ. ได้ยุติการดำเนินการของโครงการดังกล่าว และเร่งรัดการเรียกร้อง เงินจำนวน7 ล้าน กว่าบาทเนี่ยนะครับ กองทุนได้มีการแจ้งเตือนและตรวจสอบรายงานการใช้เงินของทุกโครงการรวมทั้งจ้างบุคคลภายนอกเพื่อตรวจสอบเงินสนับสนุนโครงการขนาดใหญ่และตรวจสอบเงินสนับสนุนโครงการแก่หน่วยงานต่างๆที่มีความล่าช้ากว่ากำหนดเวลา อันนี้เป็นความเห็นของผู้สอบบัญชี ผมก็เลยอยากเรียนถามต่อท่านว่า ผู้ร่วมภาคีเนี่ย ได้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยหรือไม่ และท่านได้มีการติดตามดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยหรือไม่ ก็จึงเรียนถามท่านในประเด็นนี้ครับขอบคุณมากครับ